เหมือนสถานการณ์สู้รบในยูเครนจะไม่ยุติลงได้โดยง่ายเมื่อรัสเซียยังเปิดปฏิบัติการรุกพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของยูเครนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้บ้านเรือนหลายร้อยหลังคาเรือนได้รับความเสียหายจำนวนมาก ในขณะที่วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนยังคงเรียกร้องชาติตะวันตกส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมาให้เยอะๆ เพื่อใช้สู้รบกับรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพขณะเดียวกันกลับพบมีรายงานว่าชาติตะวันตกพยายามกดดันยูเครนสร้างสันติภาพและจบความขัดแย้งในยูเครนจากปฏิบัติการของรัสเซีย แต่ผลที่จะเกิดขึ้นจะไม่เป็นประโยชน์ผลดีต่อยูเครน แต่กลับจะเป็นประโยชน์กับรัสเซีย ล่าสุดเซเลนสกี้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Financial Times ของอังกฤษวิงวอนขอต่างประเทศช่วยเหลือในการทำสงครามกับมอสโก โดยความพยายามต้านทานอย่างดุเดือดของยูเครนต่อการโจมตีเต็มรูปแบบของรัสเซียนำมาซึ่งสถานการณ์ทางตันในหลายพื้นที่ของประเทศ ซึ่งต่อมากองกำลังของมอสโกได้กลับไปมุ่งเน้นรุกคืบเพื่อยึดครองภาคตะวันออกของยูเครน โดยเซเลนสกี้กล่าวว่าชัยชนะต้องบรรลุในสนามรบขณะที่เน้นย้ำเสียงเรียกร้องขอแรงสนับสนุนจากทหารจากตะวันตก เราด้อยกว่าในแง่ของอาวุธยุทโธปกรณ์ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถรุกคืบได้ เรากำลังสูญเสียมากขึ้นเรื่อยๆ และประชาชนคือความสำคัญลำดับหนึ่งของผม เมื่อถามว่าอะไรที่ยูเครนจะพิจารณาว่าตนเองเป็นฝ่ายชนะในเรื่องนี้ เซเลนสกี้ตอบว่าการกอบกู้ดินแดนต่างๆที่เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครนก่อนรัสเซียเปิดฉากรุกรานในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ จะเป็นชัยชนะชั่วคราวอย่างแท้จริง แต่เขาบอกว่าเป้าหมายในขั้นท้ายที่สุดก็คือยึดคืนดินแดนของเราทั้งหมดโดยสมบูรณ์ ขณะที่เพจ World Update รายงานความเสียหายของเมืองต่างๆในยูเครนดังนี้โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียระบุถึงการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนว่าเป็นจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์รัสเซียและเป็นการปฏิวัติต่อต้านการครองความเป็นใหญ่ของสหรัฐที่ใช้อิทธิพลข่มเหงรัสเซียมาตลอดตั้งแต่สหภาพโซเวียตล่มสลายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ด้านพลโทรามซานคาดิรอฟผู้นำสาธารณรัฐเชชเนียหัวหน้านักรบเชเชนภายหลังจากเข้าพบกับพลเอกเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียและเผยว่านับแต่นี้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนจะดำเนินไปอย่างหนักหน่วงและรวดเร็วขึ้นกองทัพเชชเนียได้จัดส่งนักรบเชเชนผลัดใหม่มาสับเปลี่ยนผลัดเดิมแล้วเพื่อไม่ให้แต่ละผลัดเหนื่อยล้าจากการรบและชุดใหม่นี้เป็นสายโหดฮาร์ดคอร์โดยทางเชเชนจะใช้ยุทธวิธีรบเดียวกับซีเรียในการเคลื่อนที่เร็วคือใช้รถยนต์จำนวนมากคล้ายรถกระบะติดอาวุธหนักด้านหลังที่เคยประสบผลสำเร็จในการปราบนักรบ ไอ เอส ที่นาโต้หนุนหลังในซีเรียและอิรักจนเป็นปุ๋ยเกลื่อนทะเลทรายมาแล้ว ขณะนี้กองทัพสาธารณรัฐลูฮันส์ฝ่ายรัสเซียเริ่มการโจมตีรุกไล่ต้อนฝ่ายยูเครนด้วยจรวดและปืนใหญ่เข้าใกล้ตัวเมืองคาคอฟทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนชายแดนรัสเซียตะวันตกที่สมรภูมิเมืองอุตสาหกรรมเซเวโรโดเนสเมืองสำคัญที่สุดทางภาคตะวันออกยูเครนทหารรับจ้างอาซอฟของนาโต้ถูกฝ่ายพันธมิตรรัสเซียปิดล้อมติดอยู่ในโรงงานเคมีอาซอฟฝ่ายยูเครนพยายามส่งกำลังไปช่วยแต่ไม่สำเร็จพิกัดนี้นาโต้มอบทหารโปแลนด์ยศพันเอกคอยสั่งการภาคสนามโดยทางฝ่ายทหารพันธมิตรรัสเซียยึดหนังสือเดินทางเขาได้และเอามาโชว์เยาะเย้ยนาโต้และโปแลนด์ด้านทิศใต้กองทัพสาธารณรัฐโดเนสฝ่ายรัสเซียก็ถล่มรุกเข้าแคว้นซาโปริเซียที่มีแหล่งขุมกำลังทหารรับจ้างอาซอฟของนาโต้มีโรงงานอุตสาหกรรมเหล็กเป็นสะพานแผ่นดินเชื่อมชายทะเลระหว่างเมืองท่ามาริอุโปกับเมืองคอร์ซอนไปจรดแคว้นมิโคลาเยฟโอเดซามอนโดวาและทรานนิสเตรียได้โดยกองทัพยูเครนนำเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินขนส่งจำนวนหลายลำไปฝากไว้ที่สนามบินในโรมาเนียและโปแลนด์เพราะที่ยูเครนพังหมดแล้วสนามบินก็พังดังนั้นยามจะปฏิบัติการก็บินขึ้นจากสองชาติเพื่อนบ้านแอบบินต่ำข้ามชายแดนเข้ามาโดยเครื่องบินซู สองเจ็ด พี หมายเลข แปดสิบสาม ติดโลโก้กองทัพอากาศยูเครนบินมาจากโรมาเนียถูกฝ่ายยูเครนด้วยกันเองเข้าใจผิดว่าเป็นเครื่องบินรัสเซียจึงสอยกันเองหัวปักพื้นในแคว้นซาโปริเชียส่วนอากาศยานโดรนที่บินมาจากโรมาเนียอีก สิบสาม ลำนั้นกองทัพรัสเซียก็ช่วยสอยตกเรียบในวันเดียวมีรายงานด้วยว่าพลเอกเซอร์เกย์คาราคาเยฟได้สั่งให้กองทัพที่สองขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ข้ามทวีปติดตั้งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้สูงสุด สอง เมกะตัน ความเร็วเหนือเสียงถึง ยี่สิบ เท่า มีระบบควบคุมการร่อนเข้าหาเป้าหมายที่ทรงประสิทธิภาพ วิถีการพุ่งทะยานไปตามแนวขอบของชั้นบรรยากาศโลก ทำให้เจาะทะลวงผ่านระบบป้องกันขีปนาวุธทุกชนิดที่มีอยู่ในปัจจุบัน รอรับคำสั่งยิงใส่ศูนย์สั่งการพิกัดที่ไม่เคยถูกโจมตีมาก่อน ยังไม่แน่ชัดว่าอยู่ในทวีปหรือประเทศใด